สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความนะคะ จากคนรักเก่าของธาตุดิน ราศีธาตุดินก็คือราศีกันนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอก็พิมพ์นะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้เนาะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ หมอพูดทุกคลิปเลยพูดตลอดเลย เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนเนาะ ดูเป็นแนวทาง ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ชาวธาตุดิน ถ้าช่วงนี้คุณไม่ได้นึกถึงสิ่งเก่าๆนะคะ บางคนเป็นสิ่งเก่าคือคนที่จบไปแล้วก็ได้ หรือบางท่านก็คือคนเก่าเช่นเคยผ่านหูผ่านตาเคยดิวเคยคุยกัน อันนี้แหละค่ะเขาเรียกคนเก่านะ ถ้าใหม่ก็คือใหม่เอี่ยมเลยนะคะ หกถ้วยเป็นใบแรกของคุณ ถ้าคุณไม่ได้นึกถึงสิ่งเก่าๆ หรือไปแอบสืบแอบส่องคนเก่าๆของคุณแปลว่ามีคนอยากรู้อยากเห็นสืบส่องเรื่องของคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะ หรือคุณยังคิดถึงนวงๆกับคนเก่าอยู่เลย นะคะ การคิดถึงไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเจ็บปวดและโหยหานะ ชาวธาตุดินนะคะ หมอบอกเลยว่า คุณเห็นไหมเก้าเหรียญเนี่ย ผู้หญิงที่โสดสวยและหล่อและรวยมาก มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี นะคะ ไพ่ตรงนี้คุณคุณมั่นคงมากนะคะ ทางด้านการเงินคุณเป็นคนมั่นใจในตัวเอง นะคะ มีคน นะคะ มีคนมาชอบมาจีบมาแอวคุณนะดวงมีเสน่ห์แต่ตัวคุณ ไม่ได้พร้อม หมอไม่ได้บอกว่าคุณอยากโสดนะ คุณไม่ได้รีบในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะอะไรนะปองหกไม้เท้านะคะ ถ้าคบกับคุณ คุณต้องการเวลานะคะ ต้องดูว่าเขาเป็นยังไงพัฒนาได้ไหมนะคะ ตรงนี้เนาะ มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเคยห้าดาบนะคะ เสียใจมา เคยห่าง เคยพัดพราก มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง อย่าลืมนะคะ เราเป็นธาตุดินในความรักความสัมพันธ์ เราไม่ได้มีใครเร็วๆแล้วง่ายๆ เราเจ็บแล้วมันเหมือน เราก็เจ็บนาน กว่าเราจะเริ่มต้นใหม่มันก็นานนะคะ ช่วงนี้ หรือบางท่านนะคะ เก้าเหรียญกับเดอะฟูลเนี่ยนะ คุณก็เริ่มทำใจได้แล้วนะนะคะ บางคนเนาะ ะมาดูกันนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ตรงนี้นะ อ่านะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงหโนนะคะ เด็ก อ่า เด็กถือถ้วยมีคนอายุน้อยด้วยนะคะ ตรงนี้นะ สี่ดาบ ที่ผ่านมาอาจจะเมื่อวานนี้หาวันที่แล้วเดือนที่แล้วก็ได้นะคะ เงียบนิ่งกันไป นะ The Lover นะคะ เมถุนลัคนาเมถุนคนคนนี้เขาดวงมีเสน่ห์นะคะ หมอบอกเลยว่าเป็นรัก ทางเลือกก็ได้เขาอาจจะมีคนมาจีบเยอะ อ่าสองถ้วยคุณกับเขาคงมีใจอะค่ะ Emperor นะคะ ตรงนี้นะ เจ็ดไม้เท้าคนนี้ค่อนข้างมีกำแพงนะคะ หรือถูกปิดกั้นหรือโดนบล็อกก็ได้ เก้าถ้วยคนคนนี้นะคะ ถ้าไม่ได้รักเพศเดียวกันไพ่นี้ยังแปลว่ารักซ้อนแล้วยังแปลว่าอีโก้ด้วยนะคะ เห็นไหมกอดอกอย่างเนี้ย เออ ฉัน เธอไม่ง้อฉัน ฉันก็ไม่ง้อเธอนะคะ แต่ประมาณนั้นเลย <laughs> ใครเป็นบ้างอะนะคะ สองเหรียญหมอมินว่าที่ผ่านมาอาพฤษภลัคนาพฤษภขอไพ่อ่านรวดเดียวนะคะ The Empress นะคะไพ่ใต้สำรับเหมือนเหมือนคุณนะคะ มันหน่วงหน่วงคล้ายๆว่าคุณก็รออยู่นะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะมูฟไปข้างหน้าเลยมี กึ่งบ้างที่เออถ้าถ้าถ้ารออยู่นะ บางคนรอคนเก่า รอคนไกลหรือรอคนที่ห่างไป แต่คุณก็มองออกไปข้างหน้าแล้วล่ะค่ะ มองออกไปว่าในความสัมพันธ์คุณต้องการแบบไหน ที่ผ่านมามีแต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้หมอบอกเลยว่า เหมือนพวกคุณนะคะ ดูนะ เหน็บหนาวด้วยกันทั้งคู่นะคะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำหรือบางคนคุณเหนื่อยแล้วกับการตามใครสักคนนึงนะคะ take action ก่อนตามก่อน อะไรก็ตามตอนนี้หมอมินว่าคุณหยุดและนะหยุดและนิ่งเงียบในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งที่เราก็รู้สึกดีต่อกันบางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่เขามีเสน่ห์ นะคะ ตรงนี้นะ มีเสน่ห์มีคนคบคนคุยเยอะแต่ตัวเราไม่ได้อยากได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็น Empress นะคะ เนี่ยเราก็มีเกียรติเนาะเรามีเงินมีหน้าที่การงานทำไมเราต้องต้องต้องรอคุณ นะตรงนี้หรือบางท่านไปเจอคนมีเจ้าของบอกว่าคุณไม่เอาเหมือนกันนะ นะบางคนเจอคนที่อายุแตกต่างกับคุณก็ได้ บางคนต่างชาติก็มีนะคะ ทีนี้มาดูกัน นะคะ มาดูกันว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้อความจากคนรักเก่าอ่าหนึ่งถ้วยเนาะใบแรกเลย เจ็ดถ้วยนะคะ อืม หกถ้วยหนึ่งดาบ หกเหรียญห้าถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยสองไม้เท้า ควีนถือถ้วยนะคะ สี่ถ้วย คิงเหรียญนะคะ อ่ะแปดไม้เท้านะคะไพ่ใต้สำรับเป็นห้าไม้เท้าบางคนช่วงนี้เล็กๆน้อยๆที่เราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ หนึ่งนะคะหมอดูให้นะ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนมีอีโก้นะคะหน่อยๆเนาะนะคะหรือค่อนข้างเยอะเลยแหละคิงถือเหรียญนะเนาะเราจะพูดอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงเขาอาจจะนะคะ อาจจะลองไปเริ่มต้นดีลคุยกับใครใหม่ๆลองคุยลองดูเป็นยังไงแต่แต่ที่คุยคุยผ่านมาไม่มีใครใช่ที่สุดเขาเบื่อเห็นไหมคะ นะคะเขาก็มีเสน่ห์แหละมีลองไปจีบดูซิลองคุยดูซิคุยแล้วมันก็ไม่ใช่สำหรับเขาหมอมินว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดยังเสียดายคุณยังคงคิดถึง เพียงแต่นะคะอันนี้นะมันเหมือนความรักความสัมพันธ์เขาไม่ทำอะไรอะค่ะนิ่งเงียบได้แต่คิดถึงแต่ไปไม่ถึงดูนะคะ เหมือนพวกคุณเนี่ยเห็นไหมอยู่ระหว่างกลาง นะคะ เหมือนเขาก็รอคุณคุณก็รอเขาต่างคนต่างนึกถึงกันและกันตรงนี้นะคะหนึ่งดาบเนาะเขาก็อยากคุยกับคุณนะหมอมินว่าเขายังนึกถึงคุณอยู่ในเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆเนี่ยเป็นเป็นเป็นไพ่ของคุณเลยค่ะ หกถ้วยส่วนใหญ่เป็นคนเก่าๆนะคะตรงนี้นะ อืม มาดูกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์มีคนที่รู้สึกว่ามีคนที่เป็นผู้ให้มากกว่าได้รับในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เลยอยากคิดว่ารออีกคนจะ take action ก่อน ลองดูซิให้ก่อนหรือขอโทษฉันก่อนอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ ทั้งที่ใจพวกคุณก็ยังคิดถึงกันนะนะ บางคนห้าดาบนี่ระวัง ระวังความมีอีโก้หรือเราที่ชอบเอาชนะกันหรือห่างเหินไม่พูดไม่จาไม่คุยนะคะ เอาแต่รอก็ได้นะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหนู เขา เขาอยากบอกอะไร เออนะคะ ไพ่ ไพ่ตรงเนี้ยมันเหมือนคนมีทิฐินะ มีความรู้สึกว่าเออเราก็สวยเราก็ดูดีอะทำไมฉันต้องง้อ อ่ะส่อง ส่องนะคะ ส่องดูนะ เนี่ยดูดิ หมอมินว่าพวกคุณมีอะไรที่คล้ายกัน บางคนอาจจะเจอทางสายงานทางสายเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะ หรือความรักของพวกคุณก็มันก็รู้สึกคิดถึงกันอะแต่ว่า มันมาลดอีโก้ลงนิดนึงนะคะสำหรับบางคนอะนะนะคะ ขอดูอีกนิดนึง วิวนะคะสิบไม้เท้า อืม สองดาบนะคะ Temperance ธนูลัคนาธนู บางท่านนะคะ เขาอาจจะหันหน้าไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานภาระหน้าที่เยอะ หมอมินว่านะคะ ตรงนี้นะ ถามว่าเขานึกถึงคุณไหม เขาก็นึกนึกถึง แต่มันอาจจะเคยมีปัญหากันเรื่องความง่องแง่งความเอาแต่ใจก็ได้นะคะ มันเขาก็เลยกลายเป็นว่าเออจะกลับมาคุยดีหรือไม่กลับหรือจะปล่อยให้หายเงียบนิ่งอยู่แบบเนี้ยนะคะ บางคนความสัมพันธ์ไม่ไม่ได้ชัดเจนอะไร หมอมินว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือมีความบางอย่างที่พวกคุณไม่แน่ใจในกันและกัน นะคะ บางคนก็อายุก็ได้หน้าตาทางสังคมหรือทัศนคตินะ ตรงนี้นะคะ มันมีส่วนด้วย อืม อ่ะ หมอขอดูนิดนึงว่าถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรนะคะธาตุดินบ้างในหัวข้อนี้นะ ใบแรกสองถ้วยนะคะ อันนี้หมออ่านตามไพ่นะสองถ้วยเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ารักมากหรือมันไม่ได้แปลว่าอุ้ยเขาหมดรักไม่ใช่นะคะเขาก็นึกถึงคุณ เอาง่ายๆเหมือนพวกคุณนึกถึงกันละค่ะสองถ้วยนะจะเกิดขึ้นได้พวกคุณต้องมีจิต ที่ยังปฏิพัทธ์ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ตรงนี้นะอ่ะแต่จะสานต่อหรือไม่เท่านั้นเองอ่ะ เขายังคิดว่าคุณเป็น Empress ของเขาเลยนะคะอย่างเงี้ย นะคะ เบอร์หนึ่งในใจเขานะคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะห้าเหรียญนะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินก็แปลว่าเขาน้อยใจคุณ หรือที่ผ่านมาเราไม่ได้ใส่ใจกันคุณดูนะ อยู่ท่ามกลางหิมะ เราก็เหน็บหนาวกันทั้งคู่ แต่อีกคนนี้โอเคอยู่ คนนี้กระโผกกระเพกคืออาจจะเคยตามและอีกคนก็ เออ ขอโทษนะ ก็คล้ายๆว่าฉันง้อแล้วนะ อีกคนก็คือมีอีโก้นะคะ พอละ ฉันไม่ฟัง ฉันไม่รับคำง้อ ฉันจะไปต่อแล้วนะนะคะ อีกคนก็ตาม จนตอนนี้มันหมายถึงการนิ่ง การเงียบ การไม่ตามกันและกันก็ได้นะคะ เออ นะคะ เขาบอกเขาเหงา เขาโดดเดี่ยว เขาคิดถึงคุณนะคะ อันนี้สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ ห้าดาบจริงด้วยพวกคุณน่าจะมีปัญหา ที่ผ่านมาห่างเหิน พูดคุยกันน้อยลงหรือคำพูดคำจานะคะ ที่ผ่านมาตรงเกินไป พอพูดพอจบแล้วก็ไม่เคลียร์เลย ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำเลย เขาบอกเขาไม่เติมเต็มนะ <laughs> หมออ่านตามไพ่อะเนาะ บางคนความรักอยู่ไกลกันไหม หรือถ้าอยู่ใกล้มันก็ไม่เติมเต็มอะค่ะ มันช่องว่างมันเกิดความโดดเดี่ยวน้อยเนื้อต่ำใจในความรัก นะแล้วอีกคนก็เฉยเมยเย็นชาไม่ได้ใส่ใจกัน นะ สามไม้เท้าเป็นการที่ ความรักอาจจะที่ผ่านมามีรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ หรือการหันหลังให้นะคะ ควีนเหรียญเขาบอกคุณไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่นะช่วงนี้คุณนิ่งไป เดี๋ยวจัดเมนต์เขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึง นะหกไม้เท้าคือต่างคนต่างนิ่งแล้วก็จะมองไปข้างหน้าหรือเปล่านะคะ ใจลึกๆหมอมินว่าเขาอยาก อยากกลับมาเอาชนะใจคุณอยากเริ่มต้นใหม่ละค่ะ แต่ไพ่เดทเนี่ย เดทคือพิจิกลัคนาพิจิกนะไพ่ใต้สำรับสิบถ้วย คนคนนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึง เขาก็อยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายมันจบไปแล้ว วนกลับมาเพราะก็ยังคิดถึงคุณอยู่อยากมาเริ่มต้นใหม่นะแต่มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะนะคะเพราะที่ผ่านมาอาจจะห่างเหินหรืออาจจะมีเรื่องสามเศร้าเข้ามาหรือบางคน อาจจะเป็นเรื่องความน้อยใจหรือโดดเดี่ยวบางอย่างที่ถูกเพิกเฉย นะเมินเฉยไม่ได้ใส่ใจหรือเงียบกันไปหรือบางคนมีปัญหาแล้วไม่เคลียร์ นะคะตรงนี้อืม ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่นะคะบางครั้งไม่ได้แปลว่าต้องเริ่มต้นกับความรักเสมอไปถูกไหมคะธาตุดิน เริ่มต้นคุณอยากได้ความรักที่จริงใจคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆอย่างน้อยก็คือถ้ายังไม่มีก็คือการมาโฟกัสที่ตัวเองเห็นไหมคะ เนี่ย การรักตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ อืมนะคะไม่รู้คุณไปส่องใครหรือใครมาส่องคุณน่ะ นะ The World มัน complete ทุกสิ่งทุกอย่างละสองถ้วยชาวธาตุดินบางท่านมีคนใหม่มาคุยแล้วด้วยนะคะอ่า Judgment ควีนถือไม้เท้า แปดเหรียญ อืม The Fool นะคะ หกไม้เท้าจัตติกชาตุลลัคนาตุล นะคะ The Sun Emperor นะคะไพ่ใต้สำหรับหนึ่งเหรียญแล้วก็ The Lover ออกมา อ่านะคะ Magician เป็นคนมีเซนส์ด้วยช่วงนี้ หมอขอทายอย่างนี้เลยนะคะชาวธาตุดิน ดูคุณนะคุณไม่ได้ด้อยนะคะคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนหล่อนะคะหน้าที่การงานก็เติบโตโดดเด่นนะคะมีมีเสน่ห์เนื้อหอมมากๆใครๆก็ชอบนะคะอ่าเจ็ดถ้วยใครๆก็รัก แต่เรามากกว่าที่รู้สึกว่าคนที่มายังไม่ใช่คนที่ใช่ยังไม่มาหรือคุณรออะไรบางอย่างกึ่งรอนะคะใบนี้ เอ้ยรอความชัดเจนรอใช่รอคุยรอเคลียร์หรือเรามีมาตรฐานสูงที่จะเข้ามาเคยเจ็บแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่อะไรก็ได้ที่จะเข้ามาสำหรับคุณอีกแล้วถ้าใครเข้ามาคุณต้องการเวลาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ค่อยดูไปค่อยคบเรียนรู้นิสัยใจคอมันชัดเจนไหม ไม่ทำให้เราเหนื่อยไหมไม่ทำให้เราหนักใจไหมมั่นคงไหม นะคะสองถ้วยนะคะตรงนี้ นะคะมาว่าคุณมีคนใหม่นะคะมาหยิบยื่นโอกาสแต่คุณอาจจะลังเลไม่ไม่แน่ใจช่วงนี้นะคะ แล้วหมอพูดว่าคนเดิมๆมีโอกาสนะคะที่วนเวียนอยู่กับคุณ ยังคงคิดถึงกันเพียงแต่บางท่านหมอไม่รู้นะว่า บางคนไม่ได้มีมือที่สาม นะคุณต้องกลับมาคุยมาเคลียร์บางอย่างกันละกันหมอไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วยนะคะเนี่ย นะคะหมอพูดเลยนะถ้าใช่ นะคะก็คือใช่ถ้าไม่ใช่นะคะ มันก็ต้องมูฟไปข้างหน้านะคะแต่ว่าบางท่าน นะคะคุณมูฟไปข้างหน้าแล้วนะนะคะคุณไม่ได้ว่าจะ ยังคงคิดถึงมากมายขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอาจจะมีบ้างหน่วงๆนะคะ มาขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดูนะ ลองดูนะคะว่า เอ่อนะคะสิบห้าวันหลังเนี่ย เงียบ คนข้อความจากคนรักเก่านะคะมีโอกาสไหมที่จะได้กลับมาทักทายคุยกันสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง อ่านะคะเรื่องมีปัญหาเรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเอาแต่นิ่งเงียบ The Fool คุณไม่ได้รอแล้วล่ะ <laughs> โอ้เหมือนคุณก็คิดว่าคุณหลุดแล้วก็ได้นะคะสอง ใบละขึ้นมาตีคู่เนี่ย หลุดละ คุณบอกเนี้ย นะคะ The Star เนี่ยสบายใจละการอยู่กับตัวเองถึงแม้จะมีบ้างยังคิดถึงนะคะแต่มูฟไปข้างหน้านะคะ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานของคุณไปคุณว่าอย่างนั้น หกถ้วยสำหรับบางคนนะคะ อันนี้พฤษภลัคนาพฤษภนะสิงห์ โอเคค่ะสี่ไม้เท้า เด็กถือดาบนะคะไพ่ตรงนี้นะแล้วก็หนึ่งถ้วยอ่ะ หมอพูดอย่างนี้เลยนะคะว่า เออส่องนะไม่มีประโยชน์นะคะ <laughs> เนาะคุยกันดีกว่าบางคนเอาแต่ส่องหมอดูมาจะจบรายการแล้วเนี่ย หกถ้วยนะคะหมอมินเห็นว่าคนที่ ข้อความจากคนรักเก่านะคะคนที่ห่างเหินอาจจะคิดว่าจบไปแล้วหมอว่าอาจจะยังไม่จบสำหรับบางท่านอาจจะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นมาคุยมาเคลียร์กันแต่คุณไม่ได้คาดหวังแล้วยิ่งเวลาผ่านไปคุณก็จะยิ่งอยู่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขมีความสบายใจมองไปข้างหน้านะคะตรงนี้คุณอยากได้ความรักที่มั่นคง นะคะความรักเมตตาศีลเสมอกันตอนนี้คุณบอกเออ หันหันหน้าไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่าเรื่องความมั่นคงให้กับตัวเองดีกว่านะคะตรงนี้ หมอมินขอสุดท้ายสรุปและแนะนำดีกว่าเนาะ นะคะ หนึ่งไม้เท้า อ่านะคะ Emperor The World King ถือถ้วยนะคะ The Sun Justice สรุปสุดท้ายนะคะ หมอมินว่าหนึ่งชาวธาตุดินผู้คุณยังคงคิดถึงกันสำหรับบางคน แต่ที่ผ่านมามีคนบางคนที่พยายามแล้ว ตอนนี้ก็นิ่งเงียบได้แต่คิดถึงแต่ไปไม่ถึงในช่วงนี้ แต่หมอมินว่าคุณจะได้ข่าวข่าวจากเขาหรือเขาอาจจะทักคุณมา แต่เป็นสั้นๆนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นคำพูดหรือคุยกันที่เป็นคำพูดยาวๆนะคะ แต่ถามว่าคุณเป็นยังไงคุณก็มีความสุขดีในพื้นที่ของคุณนะ คุณนะคะเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นกับตัวเอง เข้าใจในแบบที่ตัวเองเป็นมันพอสักทีบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณบอกอย่างนั้น <laughs> เริ่มต้นกับตัวเอง มีความสุขในในพื้นที่ของคุณมากกว่านะคะ แต่บางคู่บางกรณีหมอว่ามีคนทักทายได้คุยกันนะคะ ว่าจะเอายังไง เพราะไพ่ตรงนี้มันก็ขึ้นว่าการคืนดีสองถ้วยอยู่นะ นะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุดินอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ